พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel YouTube กริชโพสต์ Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ คุณธนาธรนั้นก็เป็นความหวังใหม่ในแวดวงการเมืองนะครับตอนที่ในสมัยที่แล้วซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็ได้รับการต้อนรับได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งเลยจริงๆนะครับ ก็ได้เป็นสสไม่กี่วันเท่านั้นเอง ก็ต้องโดนเพิกถอนการเป็นสสโดนตัดสิทธิ์โดนอะไรเยอะแยะมากมายถึงกับยุบพรรคเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นการตัดตอนพรรคอนาคตใหม่ ทุกคนก็คิดว่าพรรคนี้ก็น่าจะจบแล้ว เหมือนกับสมัยคุณทักษิณชินวัตรโดนยุบพรรคไทยรักไทยก็คิดว่าจะจบแล้วปรากฏว่าไม่จบครับ จากอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลเหมือนกับจากไทยรักไทยมาเป็นพลังประชาชน ยิ่งฮอตสุดๆยิ่งโด่งดังสุดๆจนในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาผู้คนให้คะแนนแบบถล่มทลายหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งเขตซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับสสเขตเพราะว่าการที่ลงสมัครสสเขตโดยไม่ซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียวไม่เคยไปงานศพงานแต่งงานบวชไม่เคยทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนไม่เคยซื้อจักรยานไปให้อบตในวันเด็กไม่เคยแต่กลับได้สสเขตแบบถล่มทลายซึ่งถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่พัฒนาขึ้นเยอะมากๆไอ้พวกที่ซื้อเสียงหมดกันละยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านก็มีก็สอบตกกันไปประชาชนก็สั่งสอนพวกมันป่านนี้ก็นอนเลียแผลกันเสียดายเงินกันไปไอ้พวกนี้ก็คิดว่าเงินฟาดหัวประชาชนได้แม่งกระจอกสามร้อยห้าร้อยบางคนให้ถึงบางพันหนึ่งว่าเดี๋ยวกูจะได้เป็นสสลูกกูจะได้เป็นสสเมียกูจะได้เป็นสส ลูกน้องกูจะได้เป็นสส ก็ชิบหายกันไปก็สมน้ำหน้ามัน นะครับ แล้วก็จะมีการ ยุบพรรคก้าวไกล ถ้ายุบสำเร็จก็เหมือนกับยุบพรรคพลังประชาชน เดี๋ยวก็จะมีเพื่อไทย แน่นอน แล้วก็จะโด่งดังสุดๆไปจะถล่มทลาย ผมว่าเลิกกันทีนะครับ ทำแบบตรงๆทำแบบแมนๆจะดีกว่านะครับโดยเฉพาะองค์กรอิสระ ก็อย่าไปให้ใครคุมกะลาหัวอย่าไปเป็นลูกกระจอกใคร เกิดมาชาติหนึ่งแล้วก็ทำให้สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองมีโอกาส นะ อ่ะแล้ววันนี้จะมาพูดถึงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเรื่องอะไรล่ะ ก็เรื่องว่าหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการนี่ก็ผู้ก่อตั้งก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลนะนะ แต่เรื่องนี้เกี่ยวกับคุณสนธิหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณสนธิยังมีเอี่ยวกับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ แต่ก็คือหนังสือพิมพ์ผู้จัดการน่ะก็มาลงเรื่องราวของคุณธนาธร ในการที่ ลงข่าวนะครับว่าคุณธนาธรเนี่ยปลุกเยาวชน สิบสี่ จังหวัด ให้กับต่อต้านรัฐบาล นะครับก็บรรยายยาวมาเลย พูดนู่นพูดนี่พูดนั่น ในการสัมมนาของคุณธนาธร คนที่อ่านหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ อ่านดูแล้วก็เหมือนกับว่า คุณธนาธรยุยงส่งเสริม นะ ในการ เหมือนกับเป็นกบฏนะครับเหมือนกับการแบ่งแยกดินแดนเหมือนกับการอะไรทำนองเนี่ย คุณธนาธร ทำหนังสือครับ ชี้แจง เรียน หนังสือพิมพ์ผู้จัดการแล้วก็ร่ายยาวอธิบาย แต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อที่ หนังสือผู้จัดการกล่าวหานะครับ แล้วก็ บอกว่า กล่าวว่าด่าว่าหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนั่นแหละ ลงบิดเบือนจากความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นสื่อมวลชน ก็มีมีคนสักกี่คนล่ะนะครับที่กล้าที่จะมาสู้กับสื่อมวลชน เพราะหลายคนก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ไปยุ่งกับมันแล้วมันไม่คุ้มหรอก ไปทะเลาะกับเสือทะเลาะกับหมาดีกว่า อะไรทำนองนี้ แต่การที่คุณธนาธรออกมาชี้แจง ออกมากล่าวหาหนังสือพิมพ์ผู้จัดการว่าไร้จรรยาบรรณนั่นแหละ คุณธนาธรคงจะไม่ได้สนใจหรอกครับ ว่าทางกลุ่มของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่สนใจหรอกครับแต่เขากำลังจะบอกให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศทราบว่า เขาโดนกระทำอย่างไรบ้าง ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่จำเป็นต้องกลัวสื่อมวลชนหรอกครับ เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย ในการลงเลือกตั้งนายกอบจนะครับ เอ่ยชื่อก็ได้ดุลปีนัง ไม่สนใจสื่อมวลชนเลย เพราะว่าตามธรรมเนียมเนี่ยถ้าเราจะลงสส เราจะลงสวเราจะลงอบจลงเนี่ยเราต้องเอาสื่อมวลชนไว้โดยเฉพาะสื่อมวลชนท้องถิ่น ต้องจ่ายเงิน จ่ายไป คนละเท่าไหร่ก็ว่าไปหรือไม่ก็ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ต้อง ลงโฆษณาไป สามพันห้าพันก็จ่ายไปจ่ายแม่งทุกฉบับ นะ ไม่ได้เพื่อที่ให้เขาเชียร์นะเพื่อที่ให้ไม่ให้เขาโจมตีไม่ให้เขาด่าเรา พอไม่จ่าย ก็จะมีการแซะ นู่นแซะนี่แซะนั่น แต่เพื่อนผมไม่สนใจและเพื่อนผมก็ไม่ให้ราคาไม่ให้ความสำคัญกับสื่อด้วย แต่เขาก็ลุยของเขาไปเขาก็เกือบชนะนะ เกือบชนะถึงเขาจ่ายเงินให้สื่อ เขาก็เกือบชนะเหมือนเดิมครับไม่ได้ชนะอะไรหรอกครับเพราะว่า มายุคนี้สมัยนี้คนที่ฟังสื่อนะเสพสื่อก็ไม่ได้เชื่อสื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เผลอๆไม่เชื่อเลย เผลอๆเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะสื่อมวลชนในยุคนี้สมัยนี้เขามีธงอยู่ในใจแล้ว สื่อช่อง ที่เกียรติ คุณทักษิณก็มีธงอยู่ในใจแล้ว ทักษิณทำส้นตีนส้นมือส้นที่อะไรก็ผิดหมด แต่พูดจาอะไรก็ผิดหมด ส่วนสื่อที่เชียร์คุณทักษิณโอ้โห พูด เร็วๆ พูดเหี้ยๆก็ถูกหมดเช่นกันในมุมกลับกัน สื่อที่เกลียดพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ไอก็ผิด นะแต่ถ้าชอบพลเอกประยุทธ์โอ้โหไอก็โอ้โหไอแบบเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่าทำงานหนักหรือเปล่ามันก็ไปทำนองนี้คือมาตรฐานของสื่อมวลชนมันเป็นอย่างนี้ทำตัวของตัวเองทำให้ประชาชนเขาไม่ได้ค่อยสนใจเพราะสื่อมวลชนพวกนี้ มีธงอยู่ในใจ จะรับเงินไม่รับเงินอันนี้ไม่รู้ แต่ได้ข่าวว่าบางคนมีเงินเดือนนะ เงินเดือนเป็นแสนนะ เงินเดือนจาก คนภายนอกนะ เงินสนับสนุนนะไม่ใช่เงินที่ช่องจ่ายนะ อ่ะ เราก็เลยมานั่งสังเกตว่าเอ้ย ไอ้นี่รับตังค์ เดือนละแสนไอ้นี่รับตังค์เดือนละแสนรายการนี้รายการนี้เราก็มานั่งพิจิตวิจารณ์มานั่งดูสิ่งที่มันพูดกันเอ้ยแม่งเข้าเขาอ่ะเข้าแก๊ปว่ะ เอามันเป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วผมถามหน่อยว่าความภาคภูมิใจของการเป็นสื่อแม่งมาจากไหน อย่างผมนี่ไม่สนใจใครละครับ ผมจะพูดถึงใครก็ได้วันนี้พรรคเพื่อไทยทำดีผมก็ชมพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยทำเลวผมก็ด่าพรรคเพื่อไทย กับการพรรคก้าวไกลก็เหมือนกัน แม้แต่พรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทย สร้างชาติถ้าทำดีผมก็ชมครับผมไม่ได้สนใจหรอกผมสามารถชมพลเอกประยุทธ์ก็ได้ สามารถด่าคุณทักษิณก็ได้ ผมก็จะวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าครับ เพราะผมไม่ได้ขึ้นกับใคร แล้วก็ไม่ได้มีใครมาเป็นบุญคุณส้นตีนส้นมืออะไรกับผม ผมทำด้วยความ ภาคภูมิใจในการเป็นสื่อ นะครับ ก็มาถึงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ กรณีนี้เขาก็ออกมาตอบโต้ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีและผมอยากให้นักการเมืองทุกคน ออกมาตอบโต้สื่อมวลชน ถ้าเกิด มันไม่ชอบมาพากล นะไม่ต้องไปกลัวหรอก ทองแท้ไม่กลัวไฟ จำไว้ ครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ แล้วผมมีหน้าที่เสนอนะครับใครจะเห็นด้วยก็โอเคใครไม่เห็นด้วยก็โอเคครับมันเป็นเรื่องธรรมดาครับของความเห็นต่างมันเป็น ความเห็นต่างที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตย นะครับ ไงก็ตามมาซื้อกระถางผมด้วย กระถางแคนตัสนะครับ อันนี้เป็นถ้วย ถ้วยกาแฟครับแล้วก็มา ประดิษฐ์ประดอยนะจนเป็นได้ใบหนึ่งนะใช้ใช้เวลาสามชั่วโมง ขาย ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอง สามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับถูกมากๆเลยทีเดียวรวมค่าส่งด้วยนะครับ นะ แล้วถ้าท่านจะบูชาพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนะครับซึ่งเป็นรุ่นซึ่งจ่าสิบเอก ดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติวัยเก้าสิบเอ็ดปีบรรจงสร้างอย่างสวยงามมาก หน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทหน้าตักเก้านิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตัก สิบสองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทสำหรับเหรียญนั้นสองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมค่าส่ง นะครับ ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล ถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านกดติดตามแล้ว ก็ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ติดต่อกับผมนะครับทุกเรื่องราวได้ที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย หรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยกับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับจะขึ้นหน้าจอ ส่วนท่านที่จะสนับสนุนผม ไปสู้คดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปกรุงเทพและพรุ่งนี้ผมจะไป ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกันนะครับ ไอ้นี่คืออะไรครับตอนนี้ผมอึดอัดมากครับรู้สึกว่า พุงมันจะยื่นนะครับ แล้วก็ มันจะป่วย อุ้ย นะครับ <laughs> นี่เป็นแก้วเช็คครับก็เข้าโปรแกรมลดน้ำหนัก ห้ากิโลนะครับเดี๋ยวต้องลดไปห้ากิโลท่านมันอึดอัด ก็สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาพูดคุยกับผมได้นะครับ ลดน้ำหนักโดยไม่ต้องอดอาหารนะ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งขอบคุณจริงๆที่ตมชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน